เอาไปกับทรายดำเอาไปทรายดำ ไม่เอาลงไปกันเอาลงไปก่อนไปตั้งจุดไว้ก่อนพอก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาขนมลงไป
อันนี้เป็นอะไรครับพี่ไทยอันนี้เป็นอะไรครับตรงนี้
เสื้อผ้าเด็กนักเรียนครับ
เสื้อผ้าเด็กนักเรียนด้วย โอ้โห รับถุงเสร็จปั๊บใส่ ผ้าห่ม หนึ่งผืนนะผ้าห่มหนึ่งผืนแล้วก็ ข้าวสาร หนึ่งถุง ผักกาดกระป๋องปลากระป๋องยาสามัญประจำโรคนะครับนู่นนะครับแล้วก็เครื่องครัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ไปที่ขนม นะครับ ตอนนี้กูก็ลำเลียงผ้าห่มนะครับออกมา จัดใส่ถุงนะครับ เริ่มจากจุดแรกเลยสิ่งแรกเลยเป็นผ้าห่มจากมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับข้าวสาร หนึ่งถุง ข้าวสารหนึ่งถุงนะครับนี่ครับ แล้วก็ ปลากระป๋องตามลำดับไปเลยนะครับ โอ้โห ดูครับคันนี้นี่คันนี้เขาบรรทุกมาหลายครั้งแล้ว นะครับเขาชอบจริงๆเลยนะครับ แรปเตอร์ของน้าหนึ่งนะครับ
ในวันนี้พบ10121
นี่นะครับสำหรับเด็กๆ
มันใช้งาน
ในวันนี้นี่ดูไว้อันนี้
ได้
เดี๋ยวดูนะพรุ่งนี้ทุกคนจะได้อันนี้ด้วยเด็กๆดู
คัตเตอร์
พัดลมส่วนตัว
นี่
นะพัดลมส่วนตัวนี่มีไฟด้วย
อันนี้มีไฟ นี่ไฟ
โอ้โห
นี่ ตัวนี้นี่เป็นไง
เฮ้ยมีพัดลมเป่าหน้า
เย็นเลย
เย็นด้วยอ่ะนะ ไม่ใช่ไม่เย็นนะเย็นด้วยอ่ะ
นี่จะมีไฟด้วย
เอา โหเนี่ยดูดิ
จากหนังสือ
เราอยากได้สักตัวเลยเนี่ย <laughs> ร้อนๆของเล่นอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็
ชากระป๋อง
ตุ๊ก ชากระพอง
ที่เขาใส่เหรียญน่ะอันนี้เอาออกมา
อ๋อคชาพอง ชากระปองชากระปองเขาเรียกชากระปองใช่ไหม
เดี๋ยวเฟื่อก่อน
ผมแย่
แล้วก็ทั้งหนึ่งครับผมบอกไม่นวดแล้วนะวันนี้ไม่นวดเลยนะ
เมื่อก่อนทำอะไรกิน
ฮะแบบนี้